เฮ้ยปัก หอน หอน ถ้าไม่หอนกูจะโกร เร็ว โอ้โห คาปิบาร่าโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ <laughs> อยากได้อะนี่เราก็เป็นคาปิบาร่าเหมือนกันนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ใน Grow a Garden อีกครั้งหนึ่งครับผมและวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟพี่ prim กับกายเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอมาทุกคนก่อนง้อสำเร็จแล้วนะครับซื้อข้าวต้มหนึ่งถุงแล้วก็ ซื้อไก่กระเทียมไปให้นะครับผมรักนะฮะ <laughs> กูแต่คาปิบาร่าพี่ prim ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่มากกิโลมาเนี่ย เย็ดแค่ห้าสิบสี่กิโลใหญ่ไม่พอน่ารักด้วยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับ Grow a Garden ในวันนี้แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาขโมยผักของพี่ prim กับกายนะครับเพราะผมพูดตรงๆผมรู้สึกว่าการที่เราขโมยผักคนอื่นมามันก็ไม่ใช่ผักที่แบบปักจากดินของเราเองอ่ะคนดูผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่ามันไม่สามารถเอามาปลูกได้มันก็แค่หยิบออกมาแล้วจุดจบคือการขายมันไม่เท่อะคนดูแล้ววันนี้สวนของ F Pongpitak ก็ได้เคลียร์โล่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอาจจะดูโล่งๆนะครับแต่คนดูครับดูที่มุมซ้ายก่อนฮะเห็นไหมฮะว่าผมมีผลอะไรอยู่ไหนเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันสักหน่อยละกันนะครับโอ้โห sugar apple ของเรานั่นเองครับผมคือผมให้พี่ prim สอนนะครับว่าแบบอ่าเราทำผลอะไรยังไงได้บ้างให้มันลูกใหญ่นะครับพี่ prim ก็สอนวิธีการใช้ Moon Cat กับสปริงเกอร์มานะฮะก็ได้ผลออกมาเป็นประมาณนี้ส่วนสถานะต่างๆเนี่ยอ่ะกูพูดเลย กู on ทั้งวันทั้งคืนเลยครับก็คือแบบ on ทิ้ง on ขว้างเลยนี่คือผมเปิดคอมมาเนี่ยประมาณสามวันติดแล้วนะคือไม่ใช่ว่าแบบเปิดทิ้งไว้นะแต่ก็เปิดเปิดปิดปิดนั่นแหละแต่คือ on ทิ้งไว้อะกินคงกินข้าวก็ on ทิ้งไว้เพื่อให้มันติดสถานะแบบเต็มที่เต็ม stream กูติดเกมเนี้ยเข้าเส้นแล้วกูเปิดคอมเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะเลยทุกวันเนี้ย <laughs> เราได้สถานะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นผลนี้ฮะบัตลิดมูนวินสตั๊กเดรนนะครับผมทวิสเต็ดนะฮะซันเดรสแล้วก็ฮอนนี่กลาสนะครับประมาณเจ็ดร้อยล้านนะครับผมแล้วก็ผลอื่นๆเนี่ยประมาณเก้าร้อยล้านแปดร้อยล้านนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆแต่ว่ามันจะมีผลหนึ่งในสวนผมที่ทะลุโดดมาเลยนั่นก็คือผลนี้ครับ Sugar Apple Gold Celestial Moon Winstuck Drain Twist Sundress และ Honey Glass ครับนี่ขนาดสถานะมันยังไม่ครบมันยัง สองหมื่นหกพัน ล้านถ้าสถานะมันครบ มันจะทะลุแสนล้านไหมวันเนี้ยโอ้โหคือผลนี้คือผมรักมากนะครับผมแล้วก็จะไม่ยอมปล่อยผลนี้ไปเด็ดขาด ไม่มีเนาะไม่มีใครวิ่งมาฉกเนาะ กูเริ่มเข้าใจแล้วความรู้สึกคนโดนฉกเป็นยังไง แล้วคนดูเชื่อไหมก่อนหน้าที่ผมจะได้ไอ้ก้อนผลเนี่ยออกมาก้อนแบบ sugar apple น่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งผมกดเข้าเซิร์ฟผิดแล้วผมไม่รู้ตัวผมกำลังวิ่งไปซื้อแบบไอ้บัวรดน้ำอยู่อะกลับมาอีกทีผล sugar apple ผมหายทั้งสวนเลย แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีระบบฉกของอยู่แล้วมันก็เป็นแบบ mechanic เกมที่ทำให้ผู้เล่นสนุกกันนะครับขโมยผักกันอะไรกันก็เป็นรูปแบบเกมที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราเล่นกันนะเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเรานะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรปลูกกลับมาได้ถึง สองหมื่นหกพัน ล้าน ไอคนที่ขโมยกูไปอ่ะมึงดูไว้นะกูปลูกใหม่แล้ว เบียวชิบหายหลอนด้วยอ่ะไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับผมเป้าหมายของเรานะก็คือเราจะทำการทำแบบ step เทพหนึ่ง step นะครับที่พี่ปิมเนี่ยแนะนำผมมาซึ่ง step เทพที่ว่านั้นเนี่ยมันก็คือ มึงเห็นใช่ไหมไอ้ตัวที่มันกระโดดผ่านหน้ากูไปเนี่ย ใช่ครับเราจะใช้น้องอบอบในการปลูกผลไม้ครับผมเผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเจ้าน้องอบอบเนี่ยมันจะมีเอ่อ skill นะครับเอ่อทำให้ผลไม้เนี่ยเติบโตนะครับผมแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมหรือว่า หนึ่ง วันเนี่ยแบบบึ้มเลยนะครับทุกๆ สี่ นาที ซึ่งไอการ grow up ตรงนี้เนี่ยมันมีฝรั่งฮะเอาไปทำ step ก็คือเอากบหนึ่งตัวแล้วก็ moon cat อีก เจ็ด ตัวนะครับผมมาวางไว้ในสวน หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการเอาผลไม้หรือว่าต้นของเราที่เป็นต้นเปล่าๆที่โตเต็มที่เลยนะไปวางไว้ตรงที่กบร้องพร้อมกับจุดที่แมวนอนหลังจากนั้นสวนมันก็จะใหญ่พรึบทันทีเลยอ่าเราจะทำ moon melon ซึ่งตัว moon melon ผมเนี่ยหรือว่า moon melon seed นะน่าจะมีอยู่เอ่อกี่อันเอ่ย moon melon seed มีอยู่ ห้า อันครับเราจะไม่ใช้เมล็ดอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่เมล็ดเดียวเท่านั้นนะจ๊ะเราจะได้ไม่เปลืองนะแต่บอกก่อนว่า step นี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความเป๊ะและจังหวะนิดนึงเพราะว่าจากที่ผมไปดูคลิปที่พี่ปิมส่งมาเนี่ยเหมือนกับจังหวะที่แมวนอนเนี่ยมันจะต้องนอนในช่วงระยะเวลาที่กบมันกำลังเห่าหอนพอดีเพราะฉะนั้นเราต้องมากะเลยครับจากตัวกบตัวนี้ก็คือกบตัวนี้จะเห่าหอนหรือว่าเห่าทุกๆสี่นาทีสี่สิบเจ็ดวินะครับก็อาจจะต้องมาเปิดดูหน่อยว่าเอ่อกบตัวนี้เนี่ยนี่นี่ดูดูนะตอนหกวิห้าสี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูตอนฉากมันหอนนะอ่าเนี่ยจังหวะที่กบมันเห่าออกมาเนี่ยผลไม้มันจะแบบบุ๊บขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่มันต้องเป็นจังหวะเดียวกับที่แมวนอนด้วยและเป็นจุดเดียวกับที่แมวนอนด้วยเพราะฉะนั้น step ที่เราว่าเนี่ยเราจะต้องจัดการให้กบกับแมวเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ skill เดียวกันเท่านั้นนะฮะจากที่เราคำนวณแล้วนะครับอย่าง moon cat ของเราเนี่ยอะลองวางสักตัวหนึ่งฮะ moon cat ของเรานะครับผมมี skill ใช้อยู่ที่ หกสิบหกจุดเก้าศูนย์ วิ และจะนอนประมาณ ยี่สิบ วิ เพราะฉะนั้นเวลาที่ควรจะวางแมวจริงๆเนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง นาที ยี่สิบหก วิ เกือบ หนึ่ง นาที ยี่สิบเจ็ด วิ แต่ผมอ่ะจะวางแบบเป๊ะๆพอดีพอดีหน่อยเหลื่อมๆไว้หน่อยสัก หนึ่ง นาที ยี่สิบ วินะครับเผื่อไว้ว่าจะได้แบบอ่าให้เวลาแมวมันนอนนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นก็จะได้ให้กบมันเห่าหอนนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการรอช้าเราเอามูลเมลอนของเราที่เราจะทำการสลุยกันนะครับผมหรือว่าปลูกในวันนี้มาเลยฮะและหลังจากนั้นเราก็เอาบัวรดน้ำครับลาดเข้าไปเลยครับลาดเข้าไปครับเราต้องทำให้ผลไม้เราเนี่ยโตก่อนนะขึ้นมาเป็นต้นก่อนอ่าแบบนี้ถือว่าได้แล้วแล้วหลังจากนั้นนะครับผมที่ต้นขึ้นมาแล้วเราก็จะถือ moon cat ไว้ให้หมดเลยนะครับผมนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วเราถือรอเลยครับพอเป็นหนึ่งนาทียี่สิบปุ๊บเราวางโป๊ะ ขึ้นเลยนะขึ้นเลยไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดอะจากที่ดูคลิปมาคือแมวมันต้องนอนที่เดียวกับกบอะถ้าแมวมันไม่นอนที่เดียวกับกบอะมันไม่ขึ้นแน่ๆลองดูกูกะเลยกูกะเลยหนึ่งยี่สิบปุ๊บวางแมวป๊าบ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 และตอนนี้เราได้วาง moon cat ไปจนหมดแล้วนะครับผมเอ่อหลังจากนั้นนะฮะเราจะดูจังหวะเวลานะครับให้อยู่ที่เอ่อกบใกล้ๆจะเห่าหอนแต่จริงๆไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เราเห็นแมวนอนนะครับเราก็ถือต้นรอไว้เลยก็ได้นี่คือมันไปนอนตรงไหนอ่ะเราก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะคนดูถ้าครั้งที่หนึ่งแมวมันนอนในจังหวะที่กบเห่าหอนพอดีเป๊ะๆในวงเลยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเฟี้ยวแน่นอนอุ้ย อุ้ยแมวนอน ฮึบ อุ้ยกบ กบ สวยสวยเห่าเห่าเลยเห่า เห่า อันนี้ถือว่าสำเร็จครับคนดู ทดลองครั้งแรกสำเร็จเลยครับโอ้โห เฮ้ยเอาจริงๆ TikTok Power ก็ไม่ธรรมดาว่ะมาแล้วครับ moon melon สี่ผลของเราที่ยังไม่ติดสถานะอะไรเลยแต่ผลใหญ่มากเลยแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นปะโอ้โหไหนก็ลองเทียบกับพี่ปิมของกายดิ moon melon ของกายไม่มีฮะโอเคกายยังไม่ปลูก moon melon เนาะถ้าเทียบกับ moon melon พี่ปิม อืม กูก็กระจิตลิดอะเล็กเป็นจุหมาเลยอะไม่พอใจว่าผลมันยังเล็กอยู่อะคนดูอ่ะส่วนไอ้ moon melon อันเนี้ยมึงไม่ต้องงงว่าทำไมมันมีกูปักผิด กูปักผิดคนดูเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเอาใหม่รอบนี้ผมว่ามันต้องใหญ่กว่าเดิมแล้วเราจะทำจนกว่าจะได้นะคนดูวันนี้ไม่รู้คลิปยาวคลิปสั้นแต่การทดลองครั้งแรกผ่านแล้วต่อไปครั้งที่สองจะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวมาดูกันเริ่มเริ่มเข้าเส้นแล้วเริ่มเข้าเส้นแล้ว แต่จริงๆผมว่าผมจะไปลองดูแบบ step อื่นๆใน TikTok นะแล้วลองเอามาทำตามดูแบบมันจะทำได้ไหมอยากทำผลใหญ่ๆมันมีวิธีอื่นอีกอะเท่าที่ผมไปดูมาเหมือนจะมีวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเป็นวิธีแบบที่ อี พี ที่แล้วเราเราไปเจอคนทำมาเออเดี๋ยวผมไปหานกดำมาแล้วเดี๋ยวผมมาลองทำดูมี trick อะไรอยากแนะนำผมอยากให้ผมเอามาทำลงคลิปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคนดูคือ combo สัตว์เนี่ยมันมีเยอะมากคือเกมแม่งผมเพิ่งรู้ว่าเกมแม่งหลากหลายขนาดนี้แม่งจินตนาการจัดๆมันมีสัตว์หลายตัวครับที่สามารถเอามา combo กันได้เพราะฉะนั้นใครมีแบบแนวทางดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้เอามาลองทำคลิปดูมาตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบเราได้วางแมวไปแล้วหลังจากที่แพร่มอยู่ไม่หยุดเลยนะครับผมเด็กตัดก็ไปตัดเอาเองนะฮะท่อนไหนไม่อยากใช้ก็ตัดทิ้งนะครับผมมาตอนนี้นะครับเราก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ถือเลยฮะแมวแม่งไม่นอนอยู่จุดเดียวกับกบเนี่ยผมผมไม่รู้ว่ามันจะแบบสามารถทำได้หรือเปล่าอ่ะเออแต่แต่แต่ดูจากในคลิปมันเหมือนจะไม่ได้นะโอ้โหเฮียแล้วแล้วกบแม่งมาอยู่ตรงนี้อยู่ห่างจากแมวด้วย อุ้ยเอาแล้วว่าอุ้ยอุ้ยอยู่ในกองแมวแมวนอนเลยไหมนอนเลยได้ไหมโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหมาขวาได้ไหมอะนอนสามตัวเลยไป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 เดินลงไปเดินลงไปตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละหยุดหยุดหยุดแมวนอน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 สองตัวก็ได้สองตัวได้อุ้ยสายมือกบกบขอตรงแมวนอนไอ้เชี่ยแมวนอนแล้วกบไอ้เชี่ยไม่ได้ต้องวางวางวางตรงแมวฮึบ เฮาโอ้โหไม่ได้ตัวเดียวตัวเดียวอาจจะไม่ใหญ่ฮึบ เล็กกว่าเมื่อกี้อีกไม่ได้ครับผมจะทำให้ใหญ่กว่านี้เฮ้ยแต่ผมว่านะผมทำ bug สปริงเกอร์ช่วยเลยดีกว่าปะจากที่ผมอัดคลิปมา อี พี แรกเขาบอก bug สปริงเกอร์ไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเลยละกันนะครับผมผมว่าแถวๆนี้น่าน่าสนวางเลยครับหลังจากนั้นเราขุดครับเราขุดสปริงเกอร์ออกมาเฮ้ย โอเคคือโซนตรงเนี้ยมันควรจะเป็นโซนที่กบกับแมวมาอยู่คือถ้าเกิดแมวสามตัวนอนจุดนี้และกบมาเห่าตรงนี้ผมมั่นใจว่าผลใหญ่เท่าพี่ prim แน่นอนแต่ที่เหลือคือมันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถควบคุมได้ก็อยู่ที่ดวงชะตากูจะทำจนกว่าจะได้ ไม่มีแมวนอนเลยไม่มีแมวมานอนเลยไอ้ชี้ต้องโยกว่ะต้องโยกหาแมว ต้องโยกหาแมวกับกบแมวนอนซ้อนกันตรงไหนอุ้ยแมวนอนซ้อนสอง เฮ้ยแมวนอนซ้อนสามกูวางเลย เฮ้ยสปริงเกอร์ถึงกบเฮาเฮาเดี๋ยวนี้เฮาเฮา เฮาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะหรือว่าสปริงเกอร์มันไม่ถึงเหรอเฮ้ยตรงนี้มันควรถึงนะเว้ยกูไม่ยอมแพ้หรอกกูบอกเลยกูไม่ยอมแพ้รอบที่ สี่ไอ้กบมึงมาเจอกูหน่อยโอ้โหกบอยู่ไกลมาก แม่งเอ้ยเอาจุดที่แมวนอนทอนซับกันแล้วกันคิดอะไรไม่ออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยน่าจะต้องตรงนี้แล้วล่ะเฮามันออกมาเฮาเฮา เฮา ผลไม่ใหญ่เลย คือมันไม่อยู่ตรงสปริงเกอร์ แล้วมันแมวท้อนซับเฮ้ยกูพูดอะไรเนี่ย แล้วแมวมันไม่ซ้อนทับกันสามตัวครับ ผลมันไม่ใหญ่เลยครับ ไม่พอใจ อันนี้คือไม่พอใจเลย เก็บ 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 ผมไม่ยอมแพ้ ผมบอกเลยว่าผมไม่ยอมแพ้ รอบที่ห้ามา กี่ชั่วโมง กี่นาที กูก็จะทำ
แม่งเอ้ยต่อติดโกขึ้นมาด้วยเสียดายอันนี้ชิบหายเลยว่า
มึงสัญญากับกูว่ารอบนี้มึงจะไม่ทำให้กูผิดพลาด ไม่งั้นคลิปกูยาวแน่นอน <laughs> โอเคทุกคนสองนาทีละ ถือ moon cat รอเลย โอ้ยกูอยากเห็นเบิ่มเบิ่มขอเบิ่มเบิ่มแบบเบิ่มเบิ่มและตอนนี้เราต้องตัดชะใบก้านกิ่งกิ่งชะใบก่อน เสียดายแต่ก็ต้องตัดครับ ไม่ตัดไม่ได้ เนี่ยตอนนี้ตีสี่นะครับ คือ กูไม่รู้เลยอะว่ากูจะได้นอนกี่โมงอะไม่แย่แล้วว่าแมวไม่ซ้อนกันว่ะ ต้องถือต้องยกก่อนเผื่อแมวซ้อนกันตรงจุดไหน ต้องเอาตรงจุดนั้นแหละครับ แมวซ้อนสามตัวตรงไหน ตรงไหน แมวซ้อนตรงไหนมีไหมสามตัว ครับผม เฮ้ย กบ come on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  bro how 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 do they how ฮะ โอ้โห แม่งไปอยู่ตรงบัคสปริงเกอร์ไอ้โอ้แล้วติด rainbow ด้วยโอ้ แมวนอนสามตัว แต่ไม่มีสปริงเกอร์มันก็ไม่ใหญ่ ผมจะทำรอบที่หก กูสู้แล้วกูสู้สุดใจ กูบอกแค่นั้นแหละ เอาจริง TikTok ก็เป็นหนึ่งสถานที่บันเทิงที่น้ำลายไหล สัตว์ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้แน่ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ งั้นต้องเลือกตรงที่แมวนอนเลยครับสามตัวสี่ตัวต้องเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะกองกันเยอะโอ้โหแตกโอ้โหโอ้โหกระจัดเฮ้ย ต้องเอาตรงนี้ว่ะ กบอยู่ไกลกบอยู่ไกลพอจะเป็นไปได้ไหมพอจะเป็นไปได้ไหมเฮ้า ไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้ว ร้อยเก้าเก้า Robux กูเอาหมดกูหมดตัวกูหมดตัวพอดีวันนี้กูบอกเลยกูหมดตัวพอดีอุ้ย common อันนี้ไข่อะไรโอ้ไข่ปูอ่ะเฮ้ยพึ่ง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 อันนี้เอาเอานี้เอานี้เอา เอาหมดเอาหมดเอาหมดกลับสวนโอเคในระหว่างนี้เราเอาไข่มาฟักดีไหม แต่ถ้าเราฟักตอนนี้มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนดูรอแล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถแบบรอกบได้ด้วยเฮ้ยไม่ได้นะเอฟแต่ถ้าเกิดว่าเรามาฟักตอนนี้คิดต่อไปอ่ะเราไม่มีคอนเทนต์นะเราไม่ได้ตังค์นะ โอเคกูไว้คลิปต่อไป กูปัก กูปักกูปักขุดขุดออกขุดออกขุดออกโอเค โอเคตอนนี้เรามี bug สปริงเกอร์สองจุดตรงจุดนี้กับตรงกลางรอบนี้กูมาแล้วโอเคแมวอยู่ใกล้กันสามตัวแมวอยู่ใกล้กันสี่ตัวสี่ตัวเดินเข้าหากันเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยโอ้โหแล้วแมวนอนสามตัว กบ come on come on no กบกบ รอบสุดท้าย ถ้ารอบนี้ไม่ได้ มึงกับกูขาดกันฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สาธุขอให้ได้ขอให้โดนถ้าได้ข้าพเจ้าจะ burn ลิ้นโชว์หนึ่งนาที แบบไม่หยุดหย่อนจนจบคลิปท้ายคลิปเลยครับ สาธุ มาอยู่กลางเยอะๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอ้ยถ้าไม่ได้ต้องกดโกรแล้วครับเหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าแมวกระจัดกระจายมากแมวไม่อยู่ติดกันเลยแมวไม่อยู่ติดกันเลยครับโอ้โหทรงไม่ดีแล้วครับตอนนี้ ทรงไม่ดีมากๆตรงจุดไหนมีแมวบ้างหืมอืหืมนะไปอยู่ตรงขอบหมดเลยหรือว่ามันก็แค่นี้วะ หุย หุยปัก หอน หอนถ้าไม่หอนกูจะโกร เร็ว เย้ กูทำได้แล้ว และเราก็ทำได้แล้วครับสำหรับมูนเมลอนที่โคตรใหญ่เลยครับผม เย้แม่งเอ้ยกว่าจะทำได้เหลือจะเชื่อจริงๆและแม่งมันมีสปริงเกอร์อย่างนี้แม่งทำได้ไงวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันทำได้แล้วก็ช่างแม่งมาแล้วกันครับโอเคแล้วเมื่อเราได้ผลใหญ่ขนาดนี้เราก็คงจะต้องร็อกสักนิดนึงนะครับผมหลังจากนั้นเรา move ครับ move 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 ครับผม นี่ อ้าวสุดยอด สุดยอดไปเลยโอเค เอามาวางใกล้ๆกันแบบนี้โอ้โหเฮ้กูบอกเลยกูบอกเลยว่าดอกนี้สวยมากนี่บักเข้าให้โอเคกูบักเลยต่อไปก็จะเปิดคอมทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็จะพยายามให้มันไม่หลุดเรามาจริงจังขนาดนี้แล้วอะคือแต่ก่อนอะผมก็เปิดคอมทิ้งไว้ทำงานนะแต่ว่านี่คือเปิดคอมแล้วก็เปิดเกมทิ้งไว้เพื่อให้แบบเพื่อให้มันติดสถานะมึงคิดว่ากูติดเกมแค่ไหนอะถ้าชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันได้นะฮะแล้วเจอคลิปหน้าอุ๊ยแต่เดี๋ยวก่อนคลิปหน้าวันนี้วันอะไรอะวันนี้วันที่สี่วันศุกร์ที่สี่ วันที่ห้ามีอัปเดตนี่กูอัดเลยมีอัปเดตอะไรกูอัดเลยแล้วกูซัด Roblox เขาด้วยมีกาชาเลยกูเติมถึงจะไม่ได้สุลต่านแบบกายหงิดแต่กูอยากมีของ เดี๋ยวเจอกันครับอัปเดตวันที่ห้าวันนี้ปิดคลิปไปด้วยการ burn ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ เล่นน้ำลายเป็นเด็กเลย